บ่ได้ไปสวนสามมื้อไปจังไดน้อข้าแต่หว่านข้าวครับผมโอ้ยสิบไร่ เทิงหว่านเทิงไถ ไถอยู่สอง รอบสามรอบพุ่นครับผมสิบไร่ <coughs> โอ้พี่น้อง สามมื้อแล้วครับผมผมเข้ามาสวน เสียงแหบเลย เจ็บคอพร้อม มา ฉาบฉวยเอาครับผมเพราะบางนี้สิปลูกหญ้าครับ ย่านฝน พอดีมันแห้งก็เลยได้มาเกตหน่อยนึงเนาะเพิ่นเนาะ เดี๋ยวก็สิไปไล่นกพิราบแล้วครับผม ว่านเขาอยู่หน้าครับ ว่านได้ สามงานครับเหลืออยู่สองงาน สองมือสิบไร่ว่านผู้เดียวครับ ไปพี่น้อง โอ้โอ้นอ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 กี่ตะเวนคำแล้วไปครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิไล่นกพอท่านกินข้าวก่อน เรียบร้อย ไปมาเก็บครับผมสำเร็จถือว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีน ชมบรรยากาศไปนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ ขัดได้ขึ้นรถไถเราจบเกมครับพี่น้อง เสียคงหาคลิปให้ได้เบิ่งกันก็ยากยากยาก ก็มีแต่นั่งทึ่งรถไถนี่แหละบ่าวน้องนี่แหละถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แก่เครียดแก่เซ็งไป บ่ได้มาเบิ่งแค่สามมื้อมัน พิษหูพิษตาแห้งเลยครับผมแม่นเนาะครับผม อ่าเดี๋ยวกรอกน้ำไปกินนะครับ ปลูกยางวันนี้นี่ เหลืองัวได้ หลายสิบตัวอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวหาปุ๋ยมาใส่ครับผมพันยามีแล้ว อ่า หายใจโล่งปอดครับผม มาสวนยามใด กะยามนั้น คอยรอรถมอไซค์ไผนอ ฟากฟ้ายามแลงเห็นแสง รำไร น้ำมันพอแต่หอดบ้านมาน้อน้อพี่น้องเอ้ย บอกว่าออกหน่วยบ่น้อ เตะว่าหันออกดอกลายนะโอ้มีหน่วยอยู่ตัวนั้นพี่น้อง ชีวิตเฮาเลือกเกิดบ่ได้แต่เฮาเลือกที่จะเดินได้แม่นว่าพี่น้องเนาะ เดินตามทางสายของเฮาครับผม สมัยตัวมือนี่ก็ บ่ว่าแต่บ้านเมืองเฮาครับผม ต่างประเทศนี่ครับ โอ้แย่งเขตแดนเขตหยังกันครับผม โอ้ยตายตาย แย่งซื่อๆบ่พ่ออ่ะ ลบขาฟันกันโอ้ยแตกซานาโม แม่นบ่ งามบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่หุ่นใด ถึงใครจะว่าฉันเลว เลวพอรักคนที่มีเจ้าของ หัวใจ ทำเลือดจำนองตายแล้วจะต้องตกเหวเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องกลับบ้านเฮา กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ มันบ่หัวหน้า บ่ เดี๋ยวไปไล่นกอยู่ในทุ่งนาครับผมอยู่พูนมันกินข้าวมาหรอวะ เมื่อยครับพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยแต่กับมีแห้งอยู่นะเฮาได้เฮ็ดแล้วก็ได้พักผ่อนเนาะเนาะ สงครามโลกครั้งที่สามก็จะเกิดแล้วครับพี่น้อง ถ้าสมมติว่านิวเคลียร์หลุดออกมาจริงๆ เอามันบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ จังเกาหลีเหนืออ้าว อย่าลืมนะครับ วัยรุ่นได้ครับวัยรุ่นได้เป็นประธานาธิบดีครับผมอ่า เพอเพออย่ายิ่งง่ามได้ก็ ยิ่งเลยได้ครับผมสมมติยิ่งไปได้ต่างโตยิ่งไปใส่สหรัฐก่อน เอ่อยิ่งไปใส่เมืองใดที่เขาบ่เข้าข้างเขาโอ้ยตายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันบ่มีหยังแน่นอนครับผม จังไอ้ ปูตินเนี่ยปูตินนี่ก็นอนบ่หลับคือกันล่ะครับผม ก่อสงครามขึ้นมาแล้วก็เจ้าของครับ ต้อง ภาวะกับคนในประเทศเจ้าของลอบวางยาลอบฆ่า โอ้ยอันตรายครับพี่น้อง แม้แต่มหาเศรษฐีที่ว่า อ่า มั่นใจในเขาก็ยัง อุ้มขาเขาไปตั้งสี่คนเนาะโอ้ยตายตายเนาะพี่น้อง เอาไปมาบ่เสือใจไปเขาย่านเขาลงขันขา ไปพี่น้องว่า สู้กันครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพื่อ มันอาจสิบ่ส่งผลถึงประเทศเฮาแต่ว่าเฮาก็ หยิบจับอันใดใดก็เฮ็ดเฮ็ดไปครับผมเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมอ่ะไปพี่น้องไป ดู มองที่บ้านน้องวันเขาครับผมมาเด้อมาแค่ฉาบช่วยครับ มองเขาดักแมงกีซ่อนครับผม ดักทุกมือทุกเว้นได้ครับแต่ลายของเขาได้ ทุ่งนาเนาะครับเนาะแนมไปจากไหนก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่โอ้ยปีนี้บ่ค่อยมีผู้ใด เขาบ่ค่อยมาไถนาหุดกันครับผม ปุ๋ยแพงเขาราคาถูกเออแต่ว่ามันก็บ่แน่ครับผม บ้านเฮานี่เขา หอมมะลิเขาเปลือกเขาเจ้าเขาบ่ว่าสิเป็นเขายี่ห้อหยัง ก็หุง หุงกินได้เลยเนาะครับเนาะแต่ข้าวสาลีเนี่ยต้องเอามาเฮ็ดเป็นแป้งก็ได้ครับผมจะได้กินอ่า ข้าวสาลีก็มีอยู่หมดแล้วครับผมประเทศนอก แถวยุโรปแถวไอ้ยูเครนแถว รัสเซียหมดแล้วครับผม อ่าแต่ข้าวหอมมะลิบ้านเฮานี่ประเทศจีนเอาไป โอ้ยประเทศญี่ปุ่นเอาไปเฮ็ดไอ้สาเกมาขายโอ้ยได้บักหลายบ้านเฮานี่ที่ ไอ้ สินค้าเกษตรเอื้อประโยชน์ให้นายทุนครับผม ประเทศสหรัฐนี่โอ้ ไอ้เกษตรกรเกษตรกรรม ชาวไร่ชาวนาเขา ร่ำรวยครับผมโอ้ยเขารวยเขาบ่ได้กีดกันเขาบ่ได้เอื้อประโยชน์ให้ ให้ ผู้ใดผู้หนึ่งบ่ให้ครับผมบ้านเฮานี่รวยจนกระจุก รวยกระจุกจนกระจายเขาว่าครับผมนี่แหละแย่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันต่อไปครับผมนี่แหละครับผมรัฐบาลกับนายทุน อ่าเอื้อประโยชน์ให้กันจนบ่คิดถึงหัวอกของชาวไร่ชาวนาครับ เกษตรกรลืมตาบ่เกินครับผมจนก็จน เฮงจนเฮงเหยียบจมธรณีกันต่อไปอ่ะไปพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมครับเปล่าน้องครับเนาะ ทำแล้วจักที่ไหนแวะไปบ่ครับผม ท่านจักที่ส่งชื่อบ่หรอพี่น้องที่ไหนแวะไปบ่ ทำแล้ว เอาไว้ไปเบิ่งมือเนาะเนาะ ว่าได้เก็บภาพเก็บยังไงเบิ่งซ้ำโอ้ยตาย อ่ากับพ่อเป็นยังครับผม กันร้านค้าเพิ่นโทรมา งานที่ได้ไปครับผมว่าโทรไปบอกเพิ่น ว่าได้เปิดร้านบ่ที่ไหนแวะไปครับผมครับ สวัสดีครับพี่ชาโด พี่พี่ติดโควิด ต้มไก่บ่ พี่พี่เจ็บโควิด แต่ว่า ดีอย่างหนึ่งนะครับน้องพี่น้องเนาะ โอ้ยช่วงนี้เขาก็ปลูกมันกันหลายครับผม โควิดก็พออ้างอะไรได้ครับผม อ้างแบบบ่ต้องแวเอาล่ะฟังกันแต่ทุกมือเขาเศร้ากันเศร้าจานกันหมดแล้วครับผม มันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติครับผม โควิดเป็นเรื่องธรรมชาติ ไอเขาบอกว่ามันมันโบ เป็นบ่นักสมัยไข่ไอ้ไข่อิหยังก็พี่น้องไข่วัด มันบ่บ่นักสมัยไข่วัดไงนะเป็นว่า ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่มันจะเป็นไข้ ของนอนโรงพยาบาลนะครับผมมันคนหนาวสั่นเลยนะครับผม เรากินยาฆ่าเชื้อฆ่าหยัง ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์นี้ต้องหันลูกสาวเป็นนะครับเนาะ ไป ถึงแล้วครับผม มาแล้วลูกจ้า งานอีซีไรครับผม โอ้ใช้สองรอบสามรอบพี่น้องบ่ได้บ่ได้ปั่นนะพี่น้องนะ โกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนู อยากใส่ โกโกวาคิดในสึนี่นะ เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็สี่ไร่ครับผมนี่แปลงนี้ก็สี่ไร่แต่มันยาว อ่า อันนั้นคือปลาเพียนหรือเปล่า ปลาเพียนมาไม่สัก หญ้าตายดีครับครับผม ตัวนี้ก็สองไร่แปดเก้าเป็นสิบไร่พอดีครับ สิบสิบสิบ ตายดีนะพี่น้อง เออนี่แหละครับผม ตามมือ มาแต่เบิงหน้าอ้อยเบิงสวนครับผมโอ้ยเปลี่ยนแปลงครับผมแค่สองสามมือเองครับผม คันได้ขึ้นรถไถแล้วก็ในเฮ็ดอันใดอันหนึ่งก็ต้องให้เสร็จนะครับผมจะได้ออกไปทุ่งไปสวนเนาะครับเนาะเหลือสองแปลงครับผมเหลือสองแปลงที่บ้านในบ้านครับผมสองแปลงผม แปลงนี้ไอ้ไม่ออกว่าเฮ็ดเขาให้หมด ทั้งพุ่นนั่นปลูกงาเลี้ยงงัว เออ มันต้องได้อันใดอันหนึ่งแหละเพิ่นว่า เลี้ยงงัวเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผลไม้มากมายไปนะครับพี่น้อง น้ำมันสิฮอดบ่น้อพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวเหลือสองงานนี่แหละ ค่อยมาจัดแจง ทำแล้วครับพี่น้องครับผม อ่าทำแล้วก็เข้า หูเขาห้างเนาะครับพี่น้องเนาะ กลับบ้านพักผ่อน เบิ่งลูกเบิ่งเต้า ผมว่าแล้วว่ารถอีหยัง คือเหลื่อมๆยามยามคืน รถเขามาหาไต่แมงจีซ้อนเอง คนหนึ่งก็ฆ่าแต่ร้อนอยู่ว่าแต่โอ้รถเข้ามาจับอย่างเนาะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศ อ้า